กูอยู่ข้างความถูกต้องอยู่แล้ว ทุกวันนี้กูก็มีเหมือนกับเขาบนหัว กูจะรู้ไหมว่าเขาจะไปไถเงินทางนู้น กูแค่อยากช่วยคน กูรู้กูก็อึ้งเหมือนกัน กูก็ด่าไม่ใช่ไม่ด่า ไม่ใช่กูไม่โมโห ไม่ใช่กูไม่โกรธ ก็เพื่อนมันรวยอะมึงก็ดูสิ กูยังทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่เลย แต่กูอะไม่ไถ ไอ้คำว่าเสียชื่อเนี่ย ไอ้คำว่าเสียชื่อเนี่ยมันดูเบาไป ทุกวันนี้กูก็มีเหมือนกับมีเขาอยู่บนหัวแล้วเนี่ย จะบอกให้ เหมือนโดนตุ๋นไปอ่ะ แต่กูก็เข้าใจนะ อิจฉาไหม มันเดือดเว้ย มันเดือด ลองมาอยู่แบบที่ผมอยู่บ้างเนี่ย มันเดือด ไม่ใช่มันไม่เดือด เอาจริงๆนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมจะเล่าประสบการณ์อย่างหนึ่งให้ฟังกันแล้วกัน คือผมเนี่ย เป็นคน เป็นคนชอบ ไปที่วัด ไปถือศีลปฏิบัติธรรม เออ บางทีวัดนู้นวัดนี้มีงาน เราก็ไป อันนี้ดูเหมือนคนแก่แต่ก็ชอบทำบุญก็ไป ไปก็จะไปเห็น เอ่อ บางคน บางคนไม่ต้องไปเห็นใครแล้วเนี่ย เห็น เห็นเพื่อนผมนี่แหละว่าทำไมมันรวยจังวะ ทำไมมันรวยอย่างนี้ มันรวยจริงๆเลย มันทำอะไรของมันวะ ก็เข้าใจว่าคงจะแบบ เอ้ย รับจ็อบ รับค่าจ้างแพง ก็อาจจะรวยได้ แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ใครมันจะไปคิด อันนี้มันไม่ใช่บาทสองบาท เป็นร้อยล้าน เป็นร้อยล้าน ใครก็จะมาให้มึงโดยเสน่หา กูถามหน่อย มึงถามลูกน้องมึงในสำนักงานมีใครเขาเชื่อมึงไหม กูพูดแค่นี้แหละ กูอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรหรอก แต่ฟังมาเนี่ย ฟังมาเนี่ย กูยังไม่เจอใครเลยเด็กที่เขาเชื่อมึงเนี่ย กูยังไม่เจอใครเลยที่เขาเชื่อว่ามึงได้โดยเสน่หาเนี่ย แล้วมึงถามว่ากูไปยืนอยู่ข้างๆ ถ้ามึงบอกกูก่อนว่ามึงโทรไปคุยกับเขา กูจะไม่ไป กูก็โดนหลังบ้านกูด่ามาเหมือนกัน นี่ก็แทบจะแทรกแผ่นดินแล้ว มึงจะให้กูทำยังไง ก็ต้องออกมาพูด เพราะผมอยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปอยู่ในกลุ่มในกลุ่มอ่าอืม เอกสายไหมด้วย กูก็ว่าแล้วทำไมพยานมึงหามาจากไหน กูก็ว่าแล้วพี่เอกสายไหมกู มันมันหาพยานมาจากไหน คือคือเข้าใจไหม คือคนทำงานน่ะนะ เราทำงาน ทำงานดี ทำงานชั่วบ้าง เราก็ต้องมีข้อมูล เราต้องมีข้อมูล อันไหนจริง อันไหนไม่จริง มันต้องบอกได้ แต่ข้อมูลเราทำมาหลายเดือน เราจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง วันดีคืนดี เอกภพแหลมมาบอกมีพยาน แปดสิบเจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย ล้าน คิดโต ถามว่าตอนนั้นรู้สึกยังไง ยืนอยู่ข้างๆพยานเอกด้วยยืนอยู่ข้างๆพยานเอกสายไหมด้วย กูหันไปดูมันก็มองกลับมา มองประมาณว่าพี่รณรงค์ เหมือนประมาณว่าจะมองมาขอความช่วยเหลือจากผม แล้วกูรู้จักมึงไหมเนี่ย กูรู้จักมึงไหมเนี่ย มาอยู่ข้างๆกูก็ว่าทำไมมึงมองมาที่กูจังวะ เหมือนมันจะขออะไรสักอย่างที่หลังมึงก็บอกกูว่ามึงไม่อยากแถลงข่าวกูไม่รู้เรื่องเลยที่เขาไปทำอะไรกันมา ถ้ารู้จะไปโผล่ไหม ถ้ารู้จะไปโผล่ไหม จะด่าว่ามีเขาบนหัวกูก็ไม่แปลกใจกูก็รู้สึกสภาพนั้นเหมือนกัน เฮ้ย กูถามคำเดียวเลยคนรอบตัวมึงเนี่ยเชื่อไหมว่ามึงได้โดยเสน่หาก่อนมึงจะมาถามคนอื่น เพราะงั้น คำตอบมันมีอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงความเชื่อ ไม่ต้องให้พูดเยอะ ไม่ได้เดือดแต่รู้สึกเหมือนเขาอยู่บนหัวตอนนี้ บอกกูสักคำไหม ที่จะทำแบบนั้น ถ้ารู้ก่อนบอกก่อนแล้วกูยังไปมึงด่ากูเนี่ย กูรู้สึกผิด แต่อันนี้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย กูแค่อยากช่วยเขาเขาก็เดือดร้อนมาแล้วมึงดูสิบริษัทนั่นกี่หมื่นล้าน มีคนเขาบอกว่าเขาจะช่วยกันอ่ะเราก็ออกไปมันก็แค่นั้นแต่กูจะไปรู้ไหมว่าไอ้สายไหมมันจะเอาพยาน พยานที่มึงไม่ตรวจสอบเลยมาแถลงข่าวแล้วมึงบุกไป ดี เอส ไอ มึงไปหน่วยงานหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ก็รู้สึกแปลกใจอยู่ แล้วพอดูซิเรื่องมันโป๊ะขึ้นมา เขาก็ด่ากันทั้งยวง แล้วกูไปรู้เรื่องอะไรกับเขาไหม ไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรเลย ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่ามันไปด้วยกัน มันนิ่งก็ไม่ได้มันก็อยากนิ่ง มันก็อยากนิ่งแต่พอภาพมันปรากฏอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องชี้แจงมันก็ต้องอธิบาย มันจะไม่อธิบายยังไงล่ะภาพมันไปปรากฏตรงนั้น วันนั้นไปเจอ พี่รัชพลไปเจอ ทนายพัฒน์อ่า ทนายเมียหลวงอ่ะทนายเมียหลวงทนายเมียน้อยไปเจอกันในรายการเจออัยการปรเมศอ่าเจอนักอาชญาวิทยา กูก็ต้องตอบคำถามทุกคนนะทุกคนเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กูก็เป็นอีกคนหนึ่งกูไม่รู้เรื่อง ไปรู้เรื่องอะไรกับเขาล่ะ ก็รู้พร้อมๆกันนี่แหละ ถ้าถามว่ารู้แล้วจะให้ทำยังไง ก็ได้แค่พูด เวลาถามว่า เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อ่ะเพื่อนตั้มไหม ก็เป็นเพื่อนก็ไปเที่ยวกัน แต่สนิทขนาดไปอยู่กันนั่งสังสรรค์ในวงไหม หลายปีแล้ว หลายปีแล้วคือ นิสัยมันจะมีความต่างกัน อ่ะคนหนึ่งชอบดื่มไวน์ราคาแพง ก็เขารวยอ่ะ ก็เขาชอบดื่มไวน์ราคาแพงก็เขารวยเขาก็ตามฐานะ ผมชอบไปเวลาว่างชอบเข้าวัดมันจะไปกันยังไง มันจะไปกันยังไงคนหนึ่งชอบเข้าวัด ไปปฏิบัติธรรมอีกคนชอบดื่มไวน์ราคาแพง ไปกับเขาแล้วมีตังจ่ายค่าไวน์กับเขาไหมเขาขายเขาขวดหนึ่งเขาต้องกี่หมื่น ขวดหนึ่งต้องกี่หมื่น กูไปกินกับเขาได้ไหมถามว่ากูก็ไปกินได้แต่มันไม่ใช่นิสัย มันก็เลย ไปกันคนละทาง อ่ะเมื่อคืนเนี่ยถามว่าตั้มโทรมาไหมตั้มก็โทรมาทั้งโทรเบอร์ทั้งโทรไลน์มา ถ้ารับสายถ้าคุยข้อมูลกัน ก็รู้เรื่อง แต่ตอนเนี้ย ไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นใครทำวิบากกรรมอะไรไว้ ไปชี้แจงเองด้วย อย่าลากกูไปเกี่ยว กูไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แล้วถามว่าต้องออกมา กระแทกกระทืบซ้ำไหม อยู่ที่ว่าคนที่ดูน่ะเห็นตอนผมวิจารณ์หรือเปล่าแล้วมาบอกผมไม่วิจารณ์ กูก็วิจารณ์อย่างนี้ทุกช่อง แต่เขาปล่อยเสียงแบบนี้ให้ พวกมึงฟังไหม ผมไม่ได้เดือดนะครับ ไม่ได้เดือดเลย อย่าเข้าใจผมผิดไม่ได้อารมณ์ร้อนใดๆทั้งสิ้น มีเหตุผลชี้แจงได้ แต่ไอ้เรื่องที่มันชี้แจงไม่ได้มึงจะให้ชี้แจงยังไง